เอ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะอึบอึบอึบก่อนอึบก่อนเป็นกำลังใจให้อ้วงด้วยนะอ้วงครึ่งแล้วอ้วงครึ่งอืมอืม จะนอนหรือจะทำอะไรอ้วน อ๋ออยากนอน อืมนอนให้พ่ออาบน้ำให้สวยๆนะคะ โอ้ย พ่อไม่ทันใจเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโบนะคะ อันนี้ก็มีบ่อบัวด้วยนะคะ <laughs> เอ้า อากาศร้อนๆแต่ว่าไม่ได้แดดไม่ได้ร้อนจนแบบอยู่ไม่ได้นะคะคือมันร้อนแล้วมันก็มีลมนะคะอากาศที่สุรินทร์ ค่อนข้างที่จะหนาวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะพาลูกสาวมา เก็บดอกบัวให้น้องพลอยแน่ อืมอืมท่าอะไรนี่อ้วน เออ เออยังกลัวๆนะคะ สระตรงนี้ยังไม่เคยเล่น <laughs> มองหาพี่บัวก่อนนี่คือที่พักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่ก็คือที่ที่ลูกอยู่เนาะ ไม่ได้ห่างกันโชคดีที่ว่ามีสระน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกเราก็สามารถลงเล่นได้ มีดอกบัวด้วยนะพี่ๆบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ อ่ามันมันร่มรื่นเนาะแล้วแบบมันมันก็โล่งมันมันสบายอะค่ะ แล้วก็มีสระน้ำมีอะไรด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันเงียบมากๆเลยนะคะ ลูกของเราสามารถพักผ่อนนอนหลับได้อย่างแบบ คือแบบหลับได้อย่างสนิทอะค่ะเนาะ อาจจะแปลกที่แต่ว่าลูกได้หลับสนิทลูกได้พักผ่อนอย่างเพียงพอมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ น้องบัวพลอยพักอยู่ที่ค่ายทหารจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ่า โอ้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 อ้วนอ้วนอ้วนตกน้ำอ้วนตกน้ำ <laughs> ช่วยด้วยค่ะลูกหมูตกน้ำ <laughs> ความจริงเนี่ยเขาอยากลงไปเล่นนะคะแต่ว่า อ่าพี่ควานพี่บัวเข้าห้องน้ำอยู่เนาะยังไม่ได้พาพี่บัวมาเล่นด้วยก็เลย อ่าให้ลูกมาก่อนแล้วกัน อะไรอ้วน <laughs> อยากนอนพ่ออยากให้นอนนะคะไม่นอนอันนี้สระน้ำก็เป็น น้ำก็ เป็นสระแบบเหมือนสระบ้านเรานะคะ ไม่เขียวไม่อะไรนะคะเป็นสีน้ำอันนี้ธรรมดา มีบึงบัวมีบัวด้วย อืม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  จะนอนหรือจะทำอะไรอ้วน อ๋ออยากนอน อืมนอนให้พ่ออาบน้ำให้สวยๆนะคะ โอ้ย <laughs> พ่อไม่ทันใจเลย อ้วนนะคะนอน หมูอ้วนนอนอาบแดดให้คุณพ่ออาบน้ำให้ค่ะ สะอาดเย็นๆ อ่ะหิวน้ำเหรอคะลูกหม่ำหม่ำน้ำไหม งงงๆ เอ๊ะ สระน้ำตรงนี้มันอยู่ที่ไหนเนาะ ไม่เคยมาเลยนะคะ ก็จะยัง <laughs> คือจะยังแปลกที่อยู่นะคะ เพราะว่า เพิ่งมาเนาะ จะยังแบบ เอ๊ะ อหย่างวะ คุณแม่ร้อนแล้วขออนุญาต เข้าร่มก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง จะถ่ายให้พี่ๆดูไกลๆแล้วกัน เดี๋ยวเราไปแอบดูพี่บัวขาวนะคะ ว่าพี่บัวทำอะไรอยู่ อ้าว เป็นไรอ้วนลงสระแล้ว แม่มาแป๊บเดียวลงสระแล้วเหรอ อืม เก่งมาก เป็นการลงสระน้ำครั้งแรกที่ไม่มีพ่อแล้วก็ไม่มีพี่บัวอยู่ด้วยนะคะ เราก็ต้อง อ่ะ ดูเขาไม่ห่างนะคะ แต่ก็เป็นการฝึกให้เขาแข็งแรง อ่า รู้จักช่วยเหลือตัวเอง ให้เป็นนะคะ เพราะว่าเขาต้องโตขึ้นทุกวันเนาะ เนี่ย เผื่อบางทีวันไหนแบบลงสระลงอะไรจะขึ้นยังไงจะทำยังไงนะคะ อ่ะ อ่ะ พ่อช่วยด้วย
ลูกผมมา
<laughs> โอ้ อ่ะ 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 อึบ อึบ อึบก่อน อึบก่อน เป็นกำลังใจให้อ้วงด้วยนะ อ้วงครึ่งแล้ว อ้วงครึ่งแล้ว โอ้ ลงไปสระเป็นไงอ้วน
อ่านเกียง
<laughs> ไม่กล้าเล่นเพราะว่าไม่มีเพื่อนนะคะ
มามาไปเลยไปเลย
ไปไป
มา
ไปหาคุณพ่อเร็ว
มา เอา เอาด้วย
อ้าวพ่อ หนึ่งสอง อุ้ย โอ้ <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ให้อ้วนลงไปอาบน้ำเองนะคะ ก็ ดินติดมาเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ
มามาไอ้
อืม
มาอีอี
อืม เย็นสดชื่น ไป พอแล้ว ต่อไปจะเป็นคิวพี่บัวทีนึง ไป
บัวพี่บัวอยู่ในป่าพี่บัวไม่ร้อน
<laughs> อู้ พี่บัวอยู่ในป่านะคะ ไม่ร้อน แต่ว่าลูกสาวเนี่ยจะชอบ ลูกสาวก็อยู่ในป่าเหมือนกัน แต่ว่าลูกสาวเนี่ยจะชอบวิ่งออกมา ก็จะเจอ อากาศ ดูค่ะ เงียบสงบดีจังเลย เขาว่ามันมีต้นอหย่างนะเธอ อ่า หอมๆนะ ไอ้ที่เขาใส่แกงแกงปลาล่ะ
พูดเรื่อง โอ้อีอ้อม
เอออีโอมันอยู่ตรงไหนฮะ อ๋อ
เย้อันนั้นน้องนี่ไม่ไม่
โอ้นู่นค่ะพี่บัวเข้าไปในป่าแล้วไม่ร้อนแล้ว พี่บัวครับ พี่บัว อืม เห็นพี่บัวไหมเอ่ย พี่บัวอยู่นี่นะคะ อยู่ในป่าแล้ว <laughs> ไม่ร้อนแน่นอนนะคะพี่บัวฉลาดมากเลย อืม พี่บัวครับ มาหาแม่เร็ว นี่ก็เป็นต้นไผ่นะคะ ลูกของเรากินได้ทั้งคืนแน่นอนจ้ากอใหญ่เลย บัว ได้ยินเสียงน้องนะคะจะเดินออกมาแล้วน้องมาแล้ว น้องอ้วนมาแล้ว อาบัวมาหาน้องเร็วมาหาน้องเร็ว <laughs> พี่บัวขาวนี่รู้สึกจะง่วงนอนอีกแล้วนะคะเพราะพี่บัวขาวเนี่ยชอบนอนกลางวันเป็นชีวิตจิตจิตใจเลยนะคะ เออพี่บัวออกมาแล้วลูกพี่บัวออกมาแล้วค่ะ อืมโอ้ช้างป่าหรือนี่ <laughs> ลูกชายแม่เป็นช้างป่าเหรอครับอืมโอ้ยดูไปเล่นตมนะครับเปื้อนงาหมดแล้วนั่น อืม พี่บัวขาวนี่จะฉลาดนะคะ ตอนเช้ายืนตรงนี้กินต้นไผ่ พอแดดมาไปยืนข้างในหาต้นไผ่กินอีกโอ้ฉลาดแท้ว่า อืม ไปเล่นดินตมมาเหมือนน้องเลยเนี่ยดูค่ะ สามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ยอก อืม อ่ะ เดี๋ยวแม่มาถ่ายฝั่งนี้ อืม
เนี่ยกูจะนอนอยู่
อ่ะนี่นะคะ ที่นอนของลูก
เออ
รู้สึกเหมือนแบบ <laughs> มาแบบ เลี้ยงเขาในป่าเลยนะคะ feel feel นั้นเลย <laughs> มาดูแลช้างป่า อ่าน้องพลอยและพี่บัวขาวนะคะจะอยู่งานช้างตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบสอง
ยี่สิบสามประมาณ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้นะคะ
ถ้ายี่สิบสองถ้ายี่สิบสองโชว์เสียงสีเสียงตอนเย็นด้วยก็น่าจะอยู่ถึงที่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
กับยี่สิบสามเช้า
ถ้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะวันเวลาอาจจะไม่แน่นอนแล้วก็แสดงจริงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะเสาร์อาทิตย์ อ่าโต๊ะจีนช้างเมื่อใด
โต๊ะจีนช้างน่าจะ
สิบเก้า
สิบเก้า
โต๊ะจีนช้างน่าจะวันที่สิบเก้านะคะ รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆแน่ๆเลย ท่านใดที่เคยมาแล้วก็ต้องมาอีกนะคะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เราเราพาพี่บัวขาวมาด้วยนะคะในปีนี้เนาะ แล้วก็เอ่อมีการแสดงมากมายหลากหลายมากเลยลูกๆช้างของเราก็มากันหลายเชือกมากเลยนะคะ มาให้กำลังใจน้องบ่อพลอยและพี่บัวขาวด้วยนะคะ ตอนนี้เขาคือคือเขาก็ได้นอนพักแบบเต็มอิ่มเลยนะคะ เพราะว่ามันเงียบแล้วบรรยากาศก็ดีด้วย ก็คือแบบเออ
ย่ามาแล้วนะครับ
อยู่ธรรมชาติเขาเลย
นี่นี่โชว์ลุมโชว์ลุมโอ้ย
ได้ยินเสียงรถ <laughs> ได้ยินเสียงรถย่ามีย่ามาส่งแล้วจ้า อ่ะเดี๋ยววันนี้จะขอลาพี่ๆไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องของครอบครัวของเรานะคะ ชื่อช่อง
เอาเลยเฮ้ย
พังบ่อเงินแฟมิลี่นะคะ พังบ่อเงินแฟมิลี่
โอ้นะนะ
ท่านใดที่อยากมาหา
แต่ก็ได้ล่วงนะ ล่วงนะ
ครอบครัวน้องบ่อพลอยมาได้เลยนะคะ
นี่ก็พอแล้ว
งานช้างจังหวัดสุรินทร์โทรหาคุณแม่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก เก้า สอง สาม ห้า ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก เก้า สอง สาม ห้า นะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พักความน่ารักของลูกไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
เอออยู่เก่งๆนะ
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามเนาะ พี่บัวเข้าป่าอีกแล้ว <laughs> พี่บัวเข้าป่าอีกแล้ว อุ้ยตดด้วย <laughs> โอเคค่ะ จูงมือพ่อให้พ่อพาไปหาพี่บัวดูค่ะ
โอ้ยจีน่าเลยเอาเรียนเราเลย
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ